เมื่อไหร่เจ้าพวกนี้จะฟาร์มเสร็จสักที ไม่ทันใจเลยแฮะ มันพอจะมีตัวช่วยไหนที่ทำให้เราฟาร์มเร็วแล้วก็ฟาร์มง่ายขึ้นหรือเปล่านะ ถ้าอยากจะฟาร์มง่ายขึ้นและโหดขึ้นเนี่ย เราจะต้องมี game pass เป็นตัวช่วยนะ สนใจหรือเปล่าล่ะ เรามีร้านแนะนำดีๆเนี่ยมาแนะนำให้รู้จักด้วยล่ะ ฮะ จริงอะ ร้านอะไรหรอ แนะนำหน่อย แนะนำหน่อย <laughs> งั้นขอแนะนำให้รู้จักกับร้านมารุช็อป บริการรับกด game pass map Anime Fighter Simulator รับกด game pass map Blox Fruits และผลปีศาจ map Blox Fruits อีกด้วย ยังไม่พอยังมีบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass ที่จะถูกและคุ้มค่ามากๆ และทางมารุช็อปเนี่ยก็มีเว็บไซต์เปิดส่วนตัวให้ทุกคนเนี่ยสามารถไปหาซื้อในส่วนของ game pass ต่างๆ และการเติม Robux ต่างๆ ได้อีกด้วยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ร้านมารุช็อปไว้ที่ใต้ description อย่าลืมไปใช้บริการร้านดีๆอย่างนี้กันเยอะๆด้วยนะคะทุกคน อายุก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเรานะคะก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Anime Rifts กันอีกแล้วนั่นเองค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
นะคะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของไอ้เจ้าคลิปวันนี้เนี่ยเรานะคะจะมาทำการรีวิวพลังของคุณยามิกันนั่นเองฮะแต่ว่าพลังของคุณยามิในครั้งนี้เนี่ยมันมาเป็นในส่วนของรูปแบบเวอร์ชันที่2นะคะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ทำการรีวิวเวอร์ชันแรกไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ 2 ที่ทางเกมเนี่ยเขาได้ทำการ add เข้ามาด้วยนั่นเอง แล้วก็คลิปวันนี้นะคะจะพิเศษด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการแจกโค้ดเกี่ยวกับไอ้เจ้า Time Map Anime Rift ซึ่งเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะคะ จะทำการบอกโค้ดเนี่ยเอาไว้ช่วงประมาณท้ายๆคลิปก็ยังไม่บอกนะคะว่าเป็นโค้ดอะไรยังไงก็ช่วยดูตั้งแต่ต้นคลิปด้วยละกันนะ โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันเนาะก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับข้อมูลการลงคลิปวิดีโอก่อนใครด้วยนะคะ แล้วก็ใครเนี่ยที่ยังไม่ได้เข้ามาจอย Discord ของเราสามารถเข้ามาจอยกันได้เลย เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ Discord นะคะเอาไว้ที่ใต้ชุมชนเนาะที่โพสต์ YouTube แล้วก็ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะโอเคมา เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการรีวิวพลังของคุณยามิกันเลยละกันฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะอ้าวโอ้โหทำไมบรรยากาศมันกลายเป็นอย่างนี้ซะแล้วเนี่ยโอเค ในส่วนของพลังของคุณยามินะคะเราเนี่ยเคยรีวิวพลังของคุณยามิเป็นแบบเวอร์ชันแรกไปแล้ว หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในส่วนของเวอร์ชันที่2เดี๋ยวขอทำการหยิบให้ดูเลยละกัน นี่เลย พอเป็นเวอร์ชันที่2เนี่ยไอ้เจ้ากริมมัวนะคะจะยังเหมือนเดิม แต่ว่าท่าทางที่ถือเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะคะ ค่อนข้างเท่กว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการลองทดสอบ skill ดูซิว่า พลังของกริมมัวของคุณยามิที่เป็นเวอร์ชันที่2เนี่ยจะแตกต่างกับเวอร์ชันแรกยังไงนะคะโอเคเดี๋ยวขอทำการรีวิวตั้งแต่เวอร์ชันที่2เลยละกันเนาะเป็นอันใหม่ล่าสุดเลยแต่ขอทำการรีวิวพลังแรกให้กันก่อนละกันฮะ พลังยามิ Dark Magic เวอร์ชันที่2เนี่ยจะมีชื่อพลังว่า Range Dark Cloak Avidya Wind Slash นะคะ skill E ใช้ค่า Mastery เนี่ยอยู่ที่ประมาณ1เนาะนี่ทำการโจมตีให้ดูนะคะจะเป็นการลอยขึ้นไปบนอากาศ แล้วก็ทำการฟันลงมานั่นเองค่ะคุณผู้ชม แล้วมันจะเป็นพลังแห่งความมืดนะคะ สรุปคือพลังของคุณยามิเป็นพลังเกี่ยวกับความมืดนะคะโอเคเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะ พลัง damage ค่อนข้างจะรุนแรงด้วยค่ะคุณผู้ชม ถือว่าโหดใช้ได้เลยทีเดียวค่ะสำหรับในส่วนของพลังของคุณยามิเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนี่เป็นไงคะคุณผู้ชม damage ค่อนข้างจะแรงมากๆ แถม cooldown เนี่ยค่อนข้างจะไวเลยทีเดียวฮะสำหรับในส่วนของ skill นี้เนาะนี่แป๊บๆก็คือตายแล้วฮะโอเค ต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของพลังที่ 2 ที่จะมีชื่อว่า Black Moon หรือว่าดวงจันทร์สีดำนั่นเองเดี๋ยวทำการกดให้ดูนะฮะนี่เวลาทำการปล่อย skill นี้ไปเนี่ยคือมันเนี่ยจะทำให้ในส่วนของศัตรูเนี่ยไม่สามารถโจมตีเราเข้าได้แค่ชั่วขณะเท่านั้นนะคะ แล้วก็พอเรากดใช้ skill นี้แล้วเนี่ยเหมือนหน้าจอของเราจะเป็นสีดำอีกด้วยฮะเห็นไหมเอ่ยแต่ให้ดูอีกสักรอบนึงถ้าทุกคนเนี่ยไม่เห็นภาพนะฮะเดี๋ยวขอทำการรวบรวมพวกนี้มาก่อน มามามาโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้มันโจมตีเราก่อนนะฮะโจมตีกด skill R ไป เห็นไหมคะมันจะโจมตีเราไม่เข้า แต่พอ skill มันหายเนี่ยก็คือเราจะโดนโจมตีนั่นเองฮะ มันจะทำหน้าที่ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถโจมตีเราเข้าได้เพียงชั่วขณะนั่นเอง ซึ่งถือว่าเจ๋งนะคะ ซึ่งถือว่าดีเลย เออ ถึงมันจะได้แค่ชั่วขณะก็เถอะ แต่ว่า cooldown ของ skill R นั้นเนี่ยค่อนข้างจะแบบไวอยู่พอสมควรนะคะ โอเค แล้วก็อย่าง skill สุดท้ายเนี่ย โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง skill สุดท้ายเนี่ยจะมีชื่อว่า Range Dark Cloak Avidya Slash นั่นเอง จะใช้ค่า Mastery นะคะอยู่ที่ประมาณ 100 พอดีเลย เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ skill X เวลากดใช้ skill X เนี่ยทำให้เราลอยขึ้นไปบนอากาศนะคะ แล้วก็แบบพลังในลักษณะอย่างนี้ทำให้ในส่วนของศัตรูเนี่ย knock back เพียงเล็กน้อยด้วย แต่ให้ดูนะคะเหมือน damage ของมันเนี่ยมันจะไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่ แต่ว่า damage หรือว่าวงระยะของมันเนี่ยน่าจะกว้างอยู่พอสมควรฮะ เหมือนมันจะ stun ศัตรูเล็กน้อยด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูอีกสักรอบนึง นี่อะ เออ ก็ damage ถือว่าโอเคนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมาก แต่ทำให้ในส่วนของศัตรูเนี่ยกระเด็นไปได้ด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าโอเค แล้วก็ skill X skill นี้เนี่ยค่อนข้างจะ cooldown ไวอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ได้นานมากสักเท่าไหร่เนาะ อะเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่ง skill X อะชืบเรียบร้อยฮะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการรีวิวตั้งแต่ skill แรกให้ดูเลยละกันฮะ อย่าง skill แรกจะเป็น skill E นั่นเอง ชืบชืบชืบเรียบร้อย Damage รุนแรงฮะ skill นี้ ตามด้วย skill R ที่จะสามารถทำให้ในส่วนของศัตรูเนี่ยโจมตีเราไม่เข้าแค่ชั่วขณะเนาะ ไม่มั่นใจว่าถ้าโดนกับคนจริงๆเนี่ยหน้าจอมันจะมืดหรือว่าอะไรยังไงนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้าย skill นี้เวลากดใช้งานจะทำให้เราเนี่ยลอยขึ้นไปบนอากาศทำให้ในส่วนของศัตรูเนี่ย knock back ไปได้ด้วยนั่นเองฮะซึ่งถือว่าเจ๋งมากๆกันเลยทีเดียวฮะสำหรับในส่วนของพลังคุณยามิเวอร์ชันที่2นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเอามาเปรียบเทียบตั้งแต่พลังยามิแรกกับยามิพลังของคุณยามิพลังที่2แล้วกันฮะ volume ที่2เนาะมาอย่างแรกขอทำการรีวิว skill E อันนี้ให้ดูกันก่อน สกิล E นี้เนี่ยจะเป็นการแบบว่าฟันรัวๆนะคะ แล้ว damage เนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงเลยของพลังสกิล E ยามิไดเมจิกอันที่1นะคะอ่ะให้ดูอีกสักรอบนึง เห็นไหมเอ่ย มันจะเป็นอย่างนี้ damage ค่อนข้างรุนแรงฮะ ถ้าเป็นพลังยามิของคุณยามิที่2เนี่ยจะเป็นการลอยขึ้นไปบนอากาศ แล้วการฟันจะฟันลงมาข้างล่างนั่นเองฮะ damage ก็จะรุนแรงเช่นกันเนาะ และจะมีเป็นแบบว่า เป็นลูกกลมๆความมืดนะคะ เป็นแบบอย่างนี้เลยนั่นเอง น่าจะโดนเป็นแบบ AOE ด้วย อันนี้จะเป็น AOE ที่เป็นแนวแบบเส้นตรงนะคะ ไม่รู้ทุกคนจะคิดภาพออกหรือเปล่า นี่ฮะ damage ค่อนข้างจะรุนแรงจริงๆ โอเค อย่างต่อมานะคะ พลังที่2เนาะของคุณยามิของเวอร์ชันแรกเนี่ยจะเป็นสกิล R นะคะ คือว่า Dust นั่นเอง จะเป็นการรวมเนาะให้มันเป็นกระจุกเดียวถ้าทุกคนจำกันได้นะคะสำหรับในส่วนของสกิล R นะคะ ซึ่งถือว่าก็โอเคนะคะ รวมเป็นกระจุกแล้วค่อยปล่อยสกิลอัดเข้าไปทีเดียวเนาะ นี่อะรวมกันเป็นทีเดียว แต่ถ้าตัดมาเป็นพลังของคุณยามิเวอร์ชันที่2เนี่ยจะเป็นการที่กดสกิล R แล้วมันเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีเราได้เพียงชั่วขณะนะคะ ซึ่งถือว่าเจ๋งนะคะ อันที่ดีที่สุดคิดว่าน่าจะเป็นพลังของคุณยามิที่2นะคะสำหรับในส่วนของสกิล R ถือว่าโอเคเลย แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยจะเป็นพลัง Ultimate นะคะ ที่จะเป็นพลังสกิล X นั่นเอง ถ้าตัดมาที่พลังคุณยามิอันแรกเนี่ยจะเป็นอันนี้เลยฮะ มันจะเป็นฟันแบบลอยเป็นเส้นตรงนะคะคุณผู้ชม damage ก็ไม่ค่อยรุนแรงเหมือนกันฮะ แต่ว่ามันเนี่ยจะทำให้ในส่วนของศัตรูเนี่ย knock back หรือว่ากระเด็นไปไกลได้นั่นเองฮะ เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอทำการรวบรวมมาก่อน ชึบชึบชึบลงก่อน สกิล X ไปเลย นี่แน่ฟันแล้วก็ลอยขึ้นไปบนอากาศนะคะ ก็ damage ถือว่าโอเคใช้ได้เลย แล้วตัดมาที่พลังคุณยามีอันที่2นะคะ เวลากดใช้งานสกิล X เนี่ย จะเป็นการลอยขึ้นไปบนอากาศและทำให้ศัตรู knock back มีพลังแห่งความมืดลูกกลมๆขนาดใหญ่นะคะคุณผู้ชม อาจจะให้ดูเลือดก่อน เลือดของมันจะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะคะ พลังสกิล X คุณยามีอันแรก damage แรงไหม เดี๋ยวดูซิเลือดเนี่ยก็เหลืองบ้างเขียวบ้างก็ยังไม่เท่าไหร่ฮะ ถ้าตัดมาเป็นสกิล X ของพลังคุณยามีอันที่2เนี่ยก็จะเป็นเลือดที่ damage ประมาณเท่าไหร่เอ่ย ก็เลือดส้มกับเลือดเขียวอ่อนๆนะคะ ก็ไม่ได้รุนแรงมากที่จะทำให้ตายในทีเดียวได้นั่นเองฮะก็มีหน้าที่เหมือนจะมีน่าจะมีสกิลอื่นๆด้วยแหละที่ช่วยเนาะ แต่ก็ที่เห็นนะคะจะเป็นการ knock back ศัตรูได้นั่นเองฮะสำหรับในส่วนของพลังของคุณยามีไม่ว่าจะเป็นพลังเวอร์ชันแรกแล้วก็เวอร์ชันที่2นะคะ โอเค ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการลองโจมตีบอสดูซิว่าพลังนี้เนี่ยจะเจ๋งหรือเปล่า คือยังไงพลังของคุณยามีเนี่ยก็ค่อนข้างจะโหดอยู่ทั้ง2เวอร์ชันอยู่แล้วฮะ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันแรกกับเวอร์ชันที่2เนาะ โดยเฉพาะเวอร์ชันที่2 สกิล R เนี่ย คือถ้าโดนโจมตีบอสเข้าไปกดสกิล R ก็คือแบบไม่โดน damage นั่นเอง ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะคะ มาทำการลองโจมตีเจ้าตัวโกคูแบล็กกันอีกรอบนึงสิ เจ้าตัวขาประจำที่เราเนี่ยจะต้องมาทำการโจมตีทุกครั้งนะฮะ มาสกิล R ไปก่อนเลย กดสกิล R นี่ไม่โดน damage เลยฮะ ไม่สะทกสะท้าน นี่ฮะ ตามด้วยสกิล E กันต่อเลย นี่แน่ สกิล X knock back ไปหน่อยดิ นี่แน่สกิล R ไปหน่อย ไม่เป็นอะไรเลยค่ะคุณผู้ชม เอาดิ สกิล E ต่อเลือดเหลืองแล้วนะคะคุณผู้ชมจังหวะนี้ เดี๋ยวดูสิ โอเค มาทำการลองโจมตี อ่ะสกิล R โอ้โห ชิวๆมากฮะ โอเคมาสกิล E กันอีกสักรอบหนึ่งนี่ เรียบร้อยฮะ ก็ประมาณนี้เลย damage ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็เท่มากๆด้วยฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูในส่วนของโค้ดกันบ้างดีกว่านะคะว่าโค้ดใหม่ที่เขาเนี่ยทำการ add เข้ามา จะมีโค้ดอะไรกันบ้างนะคะ อ่ะทุกคนก็มาเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการแจกโค้ดใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ทางเกมเนี่ยเขาได้ทำการ add เข้ามานะคะ โอเค ในส่วนของวิธีการใส่โค้ดสำหรับใครที่ไม่รู้นะ ให้ทำการกด settings ขึ้นมานะคะแล้วจะมีคำว่า enter code อยู่ตรงนี้เนาะสำหรับในส่วนของโค้ดแรกจะเป็นโค้ดนี้เลย จะเป็นการแบบว่าคูณ double ทุกอย่างนะคะคุณผู้ชมเป็นเวลา 1 ชั่วโมงด้วยกันเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบนึงไอ้คำว่าโค้ดเนี่ยทุกคนตัดออกไปนะคะสำหรับโค้ดเนี่ยจะมีชื่อว่า Yami to out นะคะสำหรับในส่วนของโค้ดนี้ก็สามารถใส่กันเข้าไปได้เลยนะคะสำหรับโค้ด Yami to out เนาะต่อไปเนี่ยจะเป็นโค้ดอันสุดท้ายนะคะหรือว่าโค้ดที่ 2 ที่ทางเกมเนี่ยเขาได้ทำการ add เข้ามา จะมีชื่อโค้ดว่าอันนี้เลยฮะโอเคก็จะเป็นการคูณ double ทุกอย่างนะคะ เป็นเวลา 1 ชั่วโมงเช่นกันก็รวมๆแล้ว 2 โค้ดนี้เนี่ยจะได้มาเป็นเวลา 2 ชั่วโมงสำหรับชื่อโค้ดนะคะจะมีชื่อว่า More Demon Slayer Soon Maybe หุยอันนี้แอบ spoil อยู่หรือเปล่า ก็เขาบอกว่าไอ้เจ้าโค้ดนี้นะคะ จะเป็นการที่แบบจะมีพลังของจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมาอีกแน่นอนในครั้งหน้านะคะอะไรประมาณนี้เนาะบางทีอะไรประมาณนี้สำหรับชื่อโค้ดนะคะ More Demon Slayer Soon Maybe นะคะคุณผู้ชม ก็ไม่ไปต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการทิ้งโค้ดเอาไว้อีกทีไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็สามารถคัดลอกไปใส่กันได้เลยนะคะสำหรับในส่วนของ2คนนี้นั่นเอง โอเค ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสุ่มหาพลังของคุณยามิ สามารถหาสุ่มได้จากเจ้าบลูมานะคะ พลังของคุณยามิเนี่ยจะเป็นในส่วนของระดับ rare ทั้ง 2 เวอร์ชันนั่นเอง โอเคนะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปใส่โค้ดกันด้วยก่อนที่โค้ดเนี่ยจะหมดอายุไปนะคะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาทุกคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกันฮะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม